ในขณะนี้ผมกำลังพาทุกท่านเดินทางลงพื้นที่มาที่บริเวณหน้าธนาคารแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนสิงห์สมุทรอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจของสถานีตำรวจภูธรสัตหีบ ได้วิทยุขอกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ ให้ช่วยเข้ามาดำเนินการปฐมพยาบาลเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนายหนึ่ง ซึ่งได้รับบาดเจ็บหลังจากเข้าระงับเหตุชายคลุ้มคลั่งที่บริเวณหน้าธนาคารแห่งนี้แหละนะครับ และในตอนนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจจำนวน 4 นาย ก็สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเป็นชาย อายุราว 50 ปีไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นที่บริเวณหน้าธนาคารแห่งนี้ แต่ในเบื้องต้นทราบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าระงับเหตุได้รับบาดเจ็บจำนวน1นายแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปสัมภาษณ์บุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่าได้เกิดเหตุเช่นไรขึ้น จึงทำให้เกิดเหตุเช่นนี้แหละนะครับ
ดูที่สวน
ทำไมก็ทำร้ายตำรวจอะพี่
ไม่รู้ เขาบอกเดี๋ยวรู้เขาบอกเดี๋ยวรู้ผมถามแล้ว ว่าทำร้ายเจ้าหน้าที่ทำไมเขาบอกเดี๋ยวรู้
ครับ
เขาพูดแค่นั้นนะ
ครับ อันนี้ไปทำร้ายตำรวจทำไมครับ ครับพี่ครับ ไปทำร้ายตำรวจทำไมอะพี่
ดูข้างหลังเลย
ไปทำ
ถาม
ตำรวจทำไมครับ
ดูข้างหลังเนาะ
ฮะ
ข้างหลังดูข้างหลังเนาะ
พี่ครับเบื้องต้นเกิดเหตุอะไรขึ้นครับ
ก็พอดีน้องรปภ
ครับ
เข้าธนาคารอ่ะ
ครับ
บอกเขามาถามเรื่องอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับปืนมีลูกไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็ยังไม่รู้รายละเอียดต้องไปถามน้องคนเจ็บ
ครับแล้วก็เลยเกิดทำร้ายตำรวจนะครับ
ก็ทำร้ายตำรวจ
เบื้องต้นตำรวจเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าปวดที่ไหล่
ปวดที่ไหล่ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ เอาหัวหน้าครับอยากทราบเหตุการณ์ที่ว่ามีตำรวจเข้าระงับเหตุชายคลุ้มคลั่งจนตำรวจได้รับบาดเจ็บนั้นมันเกิดเหตุอะไรขึ้นครับตอนนั้น
ครับ จังหวะที่ว่าผมมาพอดีมันเขา เถียงกันอยู่ครับผมตำรวจ
ใครเถียงฮะหมายถึง
คนที่ผู้ร้ายที่โดนจับไปครับผู้ก่อเหตุเขาเถียงตำรวจตรงเก้าอี้นั่งครับผม
ผู้ก่อเหตุเหรอครับ ก็คือว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาอยู่ตรงที่ด้านหน้าธนาคารนั่งรออยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วเขาเกิดเถียงกัน
ครับ
เรื่องอะไรครับที่ฟังฮะ
ฟังนี้คือ ไม่ทราบว่าจะเป็นสติไม่ดีหรือเปล่าหรือว่า
ครับ
จะเป็นแบบเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่านะครับผมเสียงดังมากเลยครับผมแล้วก็
คือบุคคลเนี่ยเขาโวยวายแล้วตำรวจเข้ามาระงับเหตุใช่ไหมครับ
ครับ เขายื่นคู่อยู่แล้วครับจังหวะที่ผมมาครับผมเขาคู่อยู่แล้วเสียงอยู่แล้วเสียงดังมากสักพักหนึ่งก็
ครับ
ผู้โดดไต่ตำรวจเลยครับ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยกระโดดใส่ตำรวจเลย
ครับผม
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็มาล้มอยู่ข้างหน้าแล้วจังหวะนั้นมีน้องทหารมาก็โดดช่วยตำรวจ
ครับ ครับ
แล้วก็มีพี่สองคนที่อยู่ในธนาคารก็ออกมาช่วยกัน
ครับ
ก็
ก็คือว่าชายคนนี้ลักษณะเหมือนมีอาการคลุ้มคลั่งโวยวาย
ล็อกไว้ ครับ
ตำรวจก็มาระงับเหตุ
ครับ
แล้วก็ถูกคนนี้ทำร้ายใช่ไหมครับประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม
ครับ
ตำรวจก็ไม่รู้เป็นอะไรหลุดไป
แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับธนาคารเนาะก็อยู่ด้านหน้านะฮะ
ไม่เกี่ยวครับอยู่ด้านหน้าตรงเก้าอี้รออยู่นู้นข้างนอกนู้นครับ
ก็การเถียงกันก็ยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
ครับ ไปเสียงดัง
คือพูดไม่รู้เรื่องเหรอครับหมายถึง
ครับไม่คือก็พูดกลับไปกลับมาอยู่ครับผม
ครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับ
ในกระเป๋ามีอะไรไหม?